นะคะ
โอเค แต่ละคนดูง่วงนอนกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่านิทานให้ฟังกันเด้อ ใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ใหญ่ขนาดไหนไม่มีใครรู้ มีเมืองปะการังสีสวยงดงามตระการตาสวยจริงๆนะ ไม่ได้มาโม้ และมีหมู่ปลาน้อยมาอาศัยอยู่ ปะการังนั้นเปรียบเสมือนดั่ง ที่ ดั่งบ้านที่แสนปลอดภัย เป็นทั้งแหล่งอาหาร และที่พักพิงด้วย อยู่มาวันหนึ่ง อุณหภูมิน้ำทะเลนั้นสูงขึ้นอย่างโอ๊ยสูงขึ้นอย่างเร็ว จึงทำให้ปะการังเกิดความเครียดอย่างหนัก อย่างมากมากเลย
โอ้ยน้ำทะเลอุณหภูมิสูงขึ้นอ่ะฟอกสีดีกว่า
ว้าว
อุ้ยปะการังสีไม่น่าอยู่เลยอ่ะ
งั้นเราไปอยู่ที่อื่นกันดีไหม
ทำ เดี๋ยวนะ โอเค จนทำให้สารที่อยู่บนเนื้อเยื่อของปะการังนั้นหลุดลอกออกไป จากสีปะการังที่สวยสดนั้น กลายเป็นสีขาวขุ่นมัว ปะการังนั้นเริ่มค่อยๆอ่อนแอและตายลงไปในที่สุด
โอ้ปะการังตายแล้วครับ
และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าปะการังฟอกขาว ไปกันนะครับ
อ่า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 
รู้ไหมครับว่า ปะการังฟอกขาวเนี่ยเป็นมลพิษที่ไม่ดีเลยนะครับ แล้วรู้ไหมว่าปะการังฟอกขาวเนี่ยมันทำให้ สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลมากมายเนี่ยได้ค่อยๆล้มตายหรือว่า ขาดที่อยู่อาศัยกัน เราสามารถป้องกันกันได้โดยที่แบบว่าอย่างแรกนะครับคือเราอะลดมลพิษจาก ลดมลพิษจากท้องทะเล เช่นแบบว่าเราสามารถ
มรกต
ลดการทิ้งขยะ หรือช่วยกันเก็บขยะที่อยู่แบบว่าในท้องทะเลได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลดโลกร้อน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากครับทำให้น้ำทะเลเนี่ย ไม่ให้มันสูงขึ้นกว่านี้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีม
แล้วก็การใช้ประโยชน์ จะเห็นว่าทำไมการเกษตรของเราถึงปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อย จริงๆไม่ได้น้อยนะครับ ตอนนี้มันสืบเนื่องจากว่าจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ ไม้ยืนต้นไม้ผลค่อนข้างเยอะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยมันสามารถช่วยลดดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เอาไว้นะครับ